เพราะว่าเป็นอากาศร้อนฤดูร้อน ประชาชนที่มารอทักทายลุงกำนันก็จะอาศัยร่มไม้ใบบางจากต้นไม้จากป้ายรถประจำทางแล้วก็เงาของ สะพานลอยคนข้ามทางค่ะ
กล้องมานี่ก็ได้ครับ พี่พี่
กล้องเอากล้องส่งให้หมดเลยค่ะจะได้ถ่ายใครส่งก่อนถ่ายเลยส่งก่อนไปถ่ายเลยส่งก่อนไปถ่ายเลยค่ะส่งก่อนส่งกล้องก่อนให้รัดคิวเลยค่ะ อย่าดึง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 เออ กอดได้ห้ามดึงค่ะกอดพุงเลยห้ามดึงแขนค่ะกอดพุงกอดพุง มายืนรอนะคะ
ต่อว่าพูดให้ฟังดิพูดมาดินึกว่าลูกเมียน้อย
บอกว่าลูกเมียน้อยไม่มาหาซะแล้วรอ
เพชรเกษม
นอนนอนนอนดู
ตั้งใจจะมาตั้งใจจะมา
คุณลุงรู้ไหมเนี่ยไปออสเตรเลียนะเนี่ยลูกสาว
โอ้โหชาวเพชรเกษมบอกว่านึกว่าลูกเมียน้อยไม่มาหาซะแล้ว ต่อว่าต่อขาน ต่อว่าต่อขานค่ะ มันเป็นความรักความผูกพันตลอดหลายเดือนที่อยู่ร่วมกันมานะคะ ขอย้ำพี่น้องประชาชนถ้าดูการถ่ายทอดสดนะคะ คือกอดพุงได้ค่ะ แต่ว่าขออนุญาตช่วงนี้งดดึงแขนนะคะ เพราะว่าสองข้างเนี่ยถูกดึงจนกระทั่งกล้ามเนื้อฉีก ถ้าดึงอีกเนี่ยก็จะไปย้ำแผลรอยเดิมอีกเอากล้องมาแล้วรัดคิวเลยอ่าไป อ่า ค่ะมองกล้องค่ะ อ่าง่ายกว่ามาส่งส่งส่งกล้องง่ายกว่าไหมอ่ะเอออ้าวมีอาพุษา คณะพุทธาจะถ่ายรูปให้ อ่าแล้วเอาส่งกล้องไปเลยจ้าส่งกล้องมาจ้า ส่งกล้องให้พุทธา ส่งกล้องให้คณะพุทธาถ่ายเลยจ้า ไม่ต้องดึงพี่พี่ไม่ต้องดึง
สู้สู้ลุงกำนันสู้สู้ลุงกำนันสู้สู้ลุงกำนันสู้สู้ชาวเพชรเกษมสี่สิบแปดขอมอบช่วยให้คุณกำนันสู้ๆนะคะ
เอาไหนเอาใหม่
เพชรเกษมซอยสี่สิบแปดให้ลุงกำนันสู้ๆนะคะ
นี่เป็นเสียงแรกจากเพชรเกษมเลยค่ะตั้งแต่เราเริ่มต้นเดินมาสาวเพชรเกษมขอให้ลุงกำนันสู้ๆนะคะ นี่แล้วดูบรรยากาศหน้าร้อนค่ะ นะคะแล้วเลือดไปจนนู่นสะพานลอยและบนสะพานลอยหลบล่มค่ะ น่ารักมากเลยนะคะสะพานลอยสวัสดีค่ะ สะพานลอยทั้งนั้นเลยค่ะหลบร่มดูสิใต้ต้นไม้เต็มเลยค่ะ ร่มไม้ใบบัง แล้วนี่กลับมา คนหนุ่มคนสาวนะคะมารอนานหรือยังอะหนุ่มๆ
มาครับ
ไปชุมนุมที่ไหนมาบ้าง
จะดูไหมครับ จะดูไหมครับ <laughs> จะดูไหมครับ อยากดูไหมครับ
ไปทุกที่ ไปทุกที่ที่มีลง
นะครับ ดูเฟซนะครับ
ไปทำไมอาถามหน่อยคำถามคือไปเพราะอะไร
ก็รักความถูกต้องครับ รักชาติ ต้องครับ ครับ รักชาติ
ใช่รักชาติและความถูกต้อง
ครับผมสู้ๆครับ
คนหนุ่มคนสาวรุ่นใหม่นะคะฉันไปเพื่อความถูกต้องนี่หนุ่มสาว ส่วนใหญ่ถ้าเป็นหนุ่มสาวนี่เขาจะใช้วิธีเซลฟี่ ไม่ต้องอาศัยผู้ชายถ่ายนะถ่ายเอง ค่ะถ่ายรูปคล่องแต่ถ้าแบบว่าเป็นคนสูงวัยก็อาศัยผู้ชานะคะคณะผู้ชาจะยินดีถ่ายรูปให้ ส่งกล้องให้ผู้ชาเลยค่ะ ส่งกล้องค่ะส่งกล้อง ส่งกล้องให้ผู้ชาเลยค่ะใครส่งกล้องแล้วเดินหน้าไปเลยค่ะส่งแล้วไปเลย ไปส่งแล้วไปเลย อย่าอย่า เดี๋ยวเดี๋ยวเรียงเรียงกันมาค่ะใจเย็นค่ะ ผู้ชายถ่ายผู้ชายจะถ่ายรูปให้นะคะ ต่อจากนี้ให้ส่งกล้องให้ผู้ชายเลยนะมีสามลูก อ่ะจะถ่ายกล้องเลยอ่ะส่งกล้องมาเลยค่ะ ส่งกล้องมาเจอใครไม่ส่งเดี๋ยวไม่เดินนะคะ อ่าอันนี้กล้องนี้กล้องนี้เมาส่งไหมส่งไหมถ่ายไหม ถ่ายไหมจ๊ะ ส่งกล้องเลยจ้ะ เหนื่อยเลย นะคะสี่ลูกหนึ่งสองสามสี่ ค่ะ อะไรจ๊ะ
มันหน้าด้าน
นี่ขนาดเป็นการบริพาทผ่านทางเหล็กดัดฟันนะคะอย่างชัดขนาดนี้เอาอีกทีนะเนาะ
มันหน้าด้านค่ะ
อืมสุดยอดจริงๆนี่เป็นคนรุ่นใหม่นะ
ค่ะ มันหน้าด้านค่ะหนูไม่ชอบค่ะ
เนาะ
ใช่ค่ะ
ทำไมมันหน้าด้านล่ะ
ก็มันหน้าด้านไงคะ
เหตุผลคือมันหน้าด้านค่ะ สวัสดีค่ะคนรุ่นใหม่ นี่ไปชุมนุมมากี่รอบแล้วจ๊ะ
ไปมานับไม่ถ้วนแล้วค่ะ นับไม่ถ้วนไปแทบทุกครั้งไปทุกครั้งที่
มีคนจ้างไปเหรอ
ไปเองค่ะ ไม่มีไหนใครจ้างค่ะ ไป
ไปเพราะอะไรอ่ะ
ด้วยใจที่รักชาติค่ะ เราอยากอยากไล่อีนางหน้าด้าน
รุ่นใหม่เพชรเกษมมีคนรุ่นใหม่เต็มเลยนี่สวัสดีค่ะทำไมถึงมาชุมนุมอะคะ
อ๋อผมขึ้นมาจากใต้อะครับ มาจากสงขลา
มาจากไหนคะ
มาจากสงขลาครับผม อ่า
คนหนุ่มคนสาวคนหนุ่มคนสาวมีสำนึกความรับผิดชอบต่อบ้านเมืองนะคะ สวัสดี เพชรเกษมอ๋อกปปส โอ้โหดูบันโดสิยืนดูสวัสดีจ้า ส่องกล้องมาเลยค่ะ โถน้องน่ารักมาก
มองกล้องครับ มองกล้องครับ
แถวนี้หนุ่มสาวเยอะค่ะ
มองกล้องครับ มองกล้องครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณมากค่ะมิก เอคิวคิว วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ แม้จะเป็นวันอาทิตย์แต่คนที่เพชรเกษมก็ยังออกมาต้อนรับลุงกำนันนะคะโอ้โหอุ้มไม่ไหวอุ้มไม่ไหวอ่ะมา
ยืนด้วยกันได้
อุ้มไม่ไหว ถ่ายรูปไหม ตกใจอะค่ะ
คนเยอะมากพี่
แต่บางทีตกใจทำอะไรไม่ถูกใช่ สู้สู้ สู้สู้
เดี๋ยวมาแล้ว
กำนันสู้สู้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 
นี่ นี่อย่าอย่านึกนะคะว่ามีแต่เราอย่างเดียวนะคะมวลชนเองก็ต้องปกปิดอย่างนี้แหละค่ะร้อนมากผ้าขนหนูหมวกล่มนี่
เพียบค่ะ
มาทุกอย่างเลยครบหมดเลยค่ะสู้สู้
กำนัน กำนัน กำนันสู้สู้กำนันสู้สู้ สู้สู้ สู้สู้กำนันสู้สู้กำนันสู้สู้
ไหนร้องเพลงสู้เข้าไปสิสู้
สู้เข้าไป อย่าได้ถอย มวลชนคอยเอาใจช่วยอยู่ รวมพลังทำลายเราศัตรู พวกเราสู้เพื่อความยุติธรรมเราได้เคียงบ่าเคียงไหล ขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ ขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ
ถ่ายให้
โอ้โหสุดยอดค่ะเดี๋ยวนี้เราเจอคณะสู้เข้าไปอย่าได้ถอยเยอะมากค่ะ มาเลยค่ะยื่นเลยค่ะน้องจะถ่ายให้ ท่านผู้ชมที่ชมการถ่ายทอดสดนะคะด้านหน้านะคะโอ้โห บนนี้เลยค่ะเห็นไหมคะหน้าร้อนฉันขอหลบลมหน่อย สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีค่ะ เพชรเกษมสวัสดีสุดยอดค่ะสุดยอดเพชรเกษมค่ะไม่น่าเชื่อเลยค่ะเราไม่เคยมาแถวนี้เราเลยไม่รู้ว่าแถวนี้เขาไปชุมนุมเยอะมาก
เห็นคุณเอกนัฏบอกว่าฝั่งนี้ถ้าเกิดเลยไปอีกนิดอีกนิดนึงเป็นเขตพื้นที่ที่คุณเอกนัฏเคยเลือกตั้งเพราะฉะนั้นมวลชนพอรู้ว่าคุณสุเทพกับคุณเอกนัฏมามาตรงนี้กันเต็มเลย
อ๋อ แสดงว่าเราต้องเคยเฉียดสิ วันที่เราข้ามสะพานอะไรสักอย่างหนึ่งอะ แล้วเราเดินอะไรอารมณ์แบบนี้ ใช่ไหมคะ
ต่อว่า
โอ้โหเนี่ยมาอีกนะ มาช้าดีกว่าไม่มา วันนี้มีแต่คนต่อว่าทั้งนั้นเลยค่ะ กว่าจะมาเพชรเกษมได้แทบตาย เราได้ยินเสียงสู้ๆของเพชรเกษมดังรั่นตลอดทางค่ะไล่โจรปล้นชาติค่ะโอ้โหนี่ดูสิคะ ฉันไล่โจรปล้นชาติ คนเพชรเกษมนึกว่าลุงจะไม่มาซะแล้วค่ะโดนต่อว่าตั้งแต่ต้นทางเลยบางคนก็บอกว่าฉันนึกว่าฉันเป็นลูกเมียน้อยบางคนก็บอกว่ามาช้าดีกว่าไม่มานะคุณลุงโอ้โห
รอมานานแล้วบอกรอมานาน
รอมา รอมานาน
คือตรงนี้เราตัดสินใจยากที่จะมาเพราะว่าเรารู้ว่ามันเป็นบริเวณที่กำลังก่อสร้างรถไฟฟ้าอยู่ ทีนี้ถ้าเรามาเดินสักครึ่งถนนเนี่ยมันจะทำให้การจราจรที่นี่มีปัญหามากนั้นเราก็ต้องเลือกเวลานี่วันนี้ที่มาเพราะเป็นวันอาทิตย์เราก็คิดว่า จะกระทบกระเทือนพี่น้องน้อยที่สุดแล้วครับผม
อืมเพชรเกษมต่อว่าค่ะบอกมาช้าดีกว่าไม่มา <laughs> นึกว่าไม่มาซะแล้ว <laughs> แต่ลุงบอกว่าเพราะว่ามันกับแบบคอนสตรักอยู่อ่ะเพราะกลัวรถมันติดไงติดมาก วันนี้วันอาทิตย์ไงไม่มีใครใช้รถใช้ถนน
เหมาะครับเหมาะแล้วมาวันนี้เหมาะสมครับ
ใช่ใช่ใช่แล้วคนก็ว่างๆด้วยเนาะเห็นมาแบบคนหนุ่มคนสาวออกมาเต็มเลยเนาะ
แต่ร้อนหน่อย
พี่โหลดรถพี่โหลดน้ำกันมาเต็มรถเลยน้ำน้ำหมด
จำเป็นครับน้ำต้องมีต้องคอยคอยจิบคอยทานนะสำหรับท่านที่มาเดินอากาศร้อนอย่างนี้น้ำเป็นสิ่งสำคัญครับ
เพราะมันระเหยเร็ว
ครับผมต้องบางทีเราไม่รู้ตัวว่าเราเสียน้ำอะฮะเราเราไม่รู้ตัวใช่ครับ
เพราะว่าเราจะไม่ได้เข้าห้องน้ำเลยสังเกตมาเราจะไม่ปวดปัสสาวะเลย
ต้องค่อยๆจิบกันไปเรื่อยๆจิบจิบน้ำไปเรื่อยๆถือไว้เลยครับผม
ถือไว้เลย แล้วขวดน้ำที่ดีที่สุดคือต้องขวดน้ำขวดเล็ก
ถือไว้เลย อืม
แบบนี้แบบสิงแบบนี้
แล้วปองจะรู้ไหมว่าพี่ปองคุยกับพี่แทนนะ
แต่วันนี้ขวดเล็กอาจจะไม่อยู่วันนี้อาจจะต้องขวดใหญ่ฮะ
ไม่ขวดเล็กมันจะแบบว่าไม่เป็นภาระอ่ะ
<laughs>
ค่ะ ตอนนี้ขณะนี้เรามาอยู่ที่บริเวณ ศูนย์กีฬากันอรินะคะเพชรเกษมค่ะ ซ้ายมือของเราเป็นร้านอาหารปักใต้ เทพีแมนชั่นนะคะ นี่ร้อนร้อนร้อน
ครองเมืองใช่ไหมคะคุณลุง
บอกบ้านเมืองลุกเป็นไฟเพราะคนจันไรมันครองเมือง ขอบคุณครับ
เขามีป้าย
ขอให้คุณลุงสู้ให้ชนะ
นี่ส่งกล้องมาเลยค่ะถ่ายรูปให้
มองกล้องครับ
นี่เห็นไหมแสดงว่าดูถ่ายทอดสดค่ะเดินมาถึงยื่นกล้องให้เลยค่ะยื่นมานี่แสดงว่ากลุ่มนี้ดูถ่ายทอดสดแล้ววิ่งมา
ไหม
พอมาถึงปุ๊บยื่นกล้องเลย <laughs> ยื่นกล้องมาเลยค่ะยื่นกล้องมาเลยส่งมาเลย ส่งปุ๊บเดินไปเลยใครส่งแล้วเดินไปเลย ใครส่งกล้องเร็วก่อนเดินก่อนค่ะ อย่าดึงอย่าดึงแขนอย่าดึงแขน เอากล้องมาส่งกล้องมา ส่งกล้องมาแล้วน้องเขาถ่ายให้จ้ะ ส่งกล้องมาส่งกล้องมา ซื้อน้ำยัง
เพราะว่าเซเว่นถ้าไม่มีเลย ตรงวิน เขาน่าจะจัดการ บอกว่าพี่โทรมาเลยพี่คือต้องคนแรก
สี่แสนนะนะ
สองแสนห้าพี่
บ้าแดดอะ พี่น้องบ้าแดดพี่น้องบ้าแดดมันมีอยู่สองพันแล้วนะ
เปิดไปเจอผู้พี่พงษ์ตกใจ
อยู่ในรถ